ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้า Umbro สาย speed นะครับ ที่ซีรีส์นี้อยู่มาอย่างยาวนาน พอดีมันลดราคามาประกอบกับคู่เดิม มันก็ได้ ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับ ผมก็เลยซื้อคู่ใหม่มา เป็นรุ่น Velocita Matrix Pro นะครับ ชุดนี้ก็มีการ เปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมไปเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเค นี้สีที่ผมได้มาเป็นสี ดำเหลืองนะครับ รุ่นนี้ก็ยังใช้ upper เหมือนเดิมนะครับ ใช้ upper เหมือนเดิมก็คือเป็น Pro Weave เขาบอกว่าทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ แต่ว่ามันดูเหมือนจะเป็น ผ้าทอ เต็มๆเลยครับชุดนี้ รุ่นที่แล้วจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ ใย ใยถักเหมือนใยสังเคราะห์ถักนะแต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนผ้ามากกว่า แล้วความยืดหยุ่นบริเวณข้างเท้าก็จะมีความยืดหยุ่น มากกว่านิดนึงนะครับ จากที่จับดูมันนุ่มเนี่ย น่าจะ เห็นนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าเท้าตรงนี้ก็จะเป็น ค่อนข้างจะสูงโปร่งนะครับ แล้วก็ น่าจะมีเกราะ support ไว้ข้างใน แล้วก็ตรงบริเวณลิ้นก็ อ้าออกได้ไม่มากนะครับ เหมือนเดิม รุ่นเดิมก็เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงบริเวณรูรอยเชือกนะครับ ก็จะมี การเคลือบไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็น ชุดพื้นนะครับ ชุดพื้น จากที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือเห็นได้เลยว่าจะมีความยาวที่ ยาวขึ้นนะครับ ว่าถ้าเทียบจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมเนี่ยค่อนข้างจะสั้นเลย เป็นชุดพื้นชุดใหม่นะครับ ชื่อว่า Pebax R New อ่า ก็จะเป็นปุ่มสามเหลี่ยม ผสมปุ่มกลมหนึ่งปุ่ม นะครับ แล้วก็จะมีแกนกลางที่คอย support นะครับ ชื่อว่า Support Spine นะครับ ตัวนี้ก็ ให้การ ดีดตัวได้โอเคนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน แล้วก็ช่วงกลางเท้าก็ แข็งขึ้นนะครับ น่าจะช่วยทำให้ยืนมั่นคงได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับรุ่นเดิมแล้วเนี่ย รุ่นเดิมก็คือแกนกลางก็งอได้อย่างนี้เลยครับ แต่ว่าจากที่เล่นมาก็ก็ดีนะครับ ใช้ได้ดีตัวเดิมผมว่าก็ดีแล้วปุ่มไม่ยาวมาก แต่ตัวนี้ก็น่าจะจิกได้มากกว่านะว่าปุ่มยาวกว่าเยอะเลย นะ แล้วก็เดี๋ยวด้านในมีอะไรบ้างไม่แน่ใจ อ๋อด้านในเขาก็จะเป็นคล้ายๆผ้ากำมะหยี่เป็นโครง support เหมือนกับรุ่นเดิมนะครับ ดูพื้นรองกันบ้าง พื้นรองอ๋อพื้นรองนี่เปลี่ยนรุ่นนี้เปลี่ยนนะครับรุ่นเดิมเขาจะใช้เป็นแบบผ้าลื่นๆหน่อย แต่รุ่นนี้ไม่ใช่ผ้าลื่นแล้วนะ ก็จะใช้พื้นรองเหมือนคล้ายๆพวก รองเท้า เอ่อตัวที่เป็นหนังของเขานะครับ คล้ายๆตัวทัคโค ไม่คล้ายอาจจะใช่เลยก็ได้ผมว่า ตรงส้นเท้าก็จะมี เดี๋ยวผมลองเปิดแฟลชกันนะครับ อ่ะเปิดเห็นขึ้นตรงส้นเท้านะครับก็จะเป็นกำมะหยี่แล้วก็จะมี ยางเล็กๆนะครับคอยบุไว้ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันก็ไม่ได้หนึบมากนะครับอาจจะไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์ได้มากน้อยสักเท่าไหร่ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะลองสวมใส่ดูนะว่าสวมใส่ยากไหมรุ่นเดิมก็ยากอยู่แล้วนะ ยากมากนะครับใส่ช่วงแรกถ้า break in ไปแล้วก็จะใส่ง่ายขึ้น อันนี้ไซส์ที่ผมได้มาก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เอ่อสิบเอ็ด ยู เอส สองเก้าศูนย์ ยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าผมก็เทียบจากรุ่นเดิมจริงๆผมใส่สองแปดห้านะแต่ว่า Velocita Alchemist ผมใส่ สองเก้าศูนย์ก็ใส่ได้พอดีรุ่นนี้ผมก็เลยซื้อสองเก้าศูนย์มาเหมือนกันเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ยัง สวมใส่ค่อนข้างยากนะครับก็ตอนนี้ก็คลายเชือกออกเยอะก่อนนะ นี่ก็เนี่ยโอ้ลิ้นไม่ค่อยยืดเลยนะเพราะว่าเขามีตัวเคลือบไว้อยู่ ก็เลยใช้ไม้ช่วยหน่อยนะ โอเค ใส่แล้วเรียบร้อย โอเคครับเราก็ สวมใส่กันแล้ว เรียบร้อยนะ รู้สึกว่ารุ่นนี้นะครับ ส้นมันจะสูงขึ้นมันก็อาจจะแทงตรง เอ็นข้างหลังเรานิดนึงนะแต่ไม่รู้ว่าเวลาการใช้งานจะมีผลมากไหม ส่วนเรื่องความรู้สึกในการสวมใส่นะครับ ใส่ได้พอดีเลย ความแน่นก็ไม่ต่างจากรุ่นที่เดิมเลยนะครับ รุ่นที่แล้วโอ้รุ่นที่เดิม <laughs> พูดผิดขออภัยครับ แต่ว่าผมรู้สึกได้แตกต่างคือข้างเท้านะครับ มัน โอบรัดแน่นเหมือนถุงเท้าเลยนะครับ แต่ว่ามันยืดหยุ่นได้มากๆเลยครับ ด้านข้างเท้า เนี่ยฮะตรงเท้าของผมนะครับ ไม่ไม่แน่ใจในวิดีโอจะสังเกตเห็นไหม มันจะมีแบบว่า กระดูกนะครับ ปูดขึ้นตรงนี้ มันก็ปูดขึ้นมาเห็นได้ในบน upper เลยนะครับ ก็คือมันก็ยืดตามเท้าด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหน้าจะไม่ได้ยืดนะครับ เพราะว่า จะมีลักษณะสูงโปร่งแล้วก็มีเกาะที่ตรงหัวนะครับ ข้อดีก็คือ ใส่แล้วสบายนะ มันมันกดมันไม่กดเล็บนะครับ เนี่ยครับไม่กดเล็บเลยครับ แต่ถ้าเตะไปสักพักก็น่าจะนุ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ใส่ได้พอดี พอดีเลยนะครับ ถ้าใส่ตรงไซส์กลัวว่าจะแน่นเกินไป ไม่ได้กลัวอาจจะแน่นจริงๆนั่นแหละครับ แล้วก็ถ้าเทียบจากรุ่นที่เคยใส่นะครับ ก็คือตัวนี้ใช้พื้นรองเดิมได้เลยครับ ใส่สบาย รุ่นเดิมก็คือพื้นรองเดิมมันทำให้รองเท้าแน่นมากๆ ไม่แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือในรองเท้าเลย จำเป็นต้องเปลี่ยนพื้นรองให้มันบางขึ้นครับ ส่วนตัวนี้ก็ ใส่ได้เลยครับ น่าจะเล่นได้เลย แล้วก็ลองกดลงน้ำหนักดู ไม่รู้สึกถึงอาการปุ่มยันเท้านะครับ ก็ยืนได้มั่นคงอยู่ คงต้องไปลองเล่นดูครับ ว่าใช้งานได้ดีไหม แต่รุ่นเดิมใช้งานกับหญ้าเทียมได้ดีมากๆ เพราะว่าปุ่มสั้นนะครับ รุ่นนี้จะปุ่มยาวขึ้นนิดนึง ก็อาจจะ เกิดการล็อกสนามได้ แต่ถ้าเล่นกับหญ้าจริงน่าจะดีครับ น่าจะดี ก็จากที่ลองใส่มาสักพักนะครับ ให้ตรงยางที่อยู่ตรงส้น ผมว่า มัน ไม่ค่อยยึดเกาะเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเกิดทำให้การเคืองๆส้นเท้าได้ ไม่รู้ว่าจะกัดส้นเท้าหรือเปล่า จากที่เคยใส่ท็อปโคสามนะครับ ก็เคยมียางแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ใส่แล้วก็กัดส้นเท้าก็ได้ฉีกยางออกเหมือนกัน แต่ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ เผื่อใส่ไปแล้วมันจะนุ่มขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ครับผม ก็ขอจบการรีวิวรองเท้า Umbro Velocita รุ่น Matrix ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ